อยู่ในห้องประชุมนี้ทั้งที่เป็น ผู้เหย้าและผู้เยือน แต่เนื่องจากตอนนี้ท่านอธิการติดภารกิจราชการอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะทั้งหมดทั้งสิ้นก็ขับเคลื่อนโดยนักศึกษาเพื่อนักศึกษา ส่วนงานกิจการนักศึกษาเนี่ยได้นำเสนอ แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันของเราก็ดำเนินโครงการอีกประมาณสิบกว่าโครงการที่อยู่ภายใต้โครงการวิศวกรสังคมด้านผู้นำนักศึกษาก็ ดำเนินการของนักศึกษาก็คงจะให้นักศึกษาแลกเปลี่ยนกันเองนะครับแล้วก็ได้พูดคุยกันให้เป็นคนดีมีงานทำ ดังนั้นการเป็นคนดีเข้ามาช่วยให้เด็กเป็นคนดีแล้วก็ต่อยอดไปในเรื่องของการมี upskill และ reskill ให้ทั้งศิษย์ปัจจุบันและศิษย์เก่านะครับอันนั้นก็คือส่วนที่เป็นภารกิจหลักก็ว่าได้ที่เรา พยายามทำอยู่ซึ่งทำให้เราต้องขับเคลื่อนในภาพรวมด้วย ทางท่านอาจารย์ท่านตำแหน่งท่านรองวิชาการก็ดูแลวิชาการอย่างเดียวก็พระบรมราโชบายสี่ประการเรื่องของการมีทัศนคติที่ดีที่ถูกต้องพระบรมราโชบายเนี่ยมากางแล้วก็ มาแตกออกเป็นกิจกรรม นำเอาพระบรมราโชบายเนี่ยไปใช้ได้จริงแตกออกมาเป็นรูปแบบของโครงการต่างๆที่ที่สนับสนุนการเป็นพลเมืองที่ดีก็ต้องเคารพในเรื่องของสิทธิหน้าที่ต้องเรียนรู้เรื่องของการทำหน้าที่ ให้เต็มศักยภาพถ้าผู้นำทุกคนเรียกร้องแต่สิทธิสิทธิที่จะได้รับ แต่ละเลยการปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองเต็มกำลังความสามารถก็ สิทธินั้นมันก็จะลดลงไปมาเชื่อมต่อกับวิสัยทัศน์หรือนโยบายของท่านอธิการบดีแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้ประเทศในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏด้วยกันครับ
นะครับจากผมเองนะครับ อาจารย์เกียรติศักดิ์รักษาพลนะครับ เป็นรองคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาจากคณะครุศาสตร์นะครับ ท่านอาจารย์อรวรรณนะครับชำนาญพุทธานะครับ รองคณบดีจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ case study ให้กับนักศึกษาครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น เพื่อที่เขาให้ศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการทางวิศวกรรมสังคมนะครับ
นะครับ ตั้งแต่เรื่องของการเขียนโครงการประชุมวางแผนเขียนโครงการเสนอโครงการอนุมัติจัดสรุปประเมินนะครับ
นักศึกษาช่วงแรกๆก็จะถูกตัดเยอะหน่อยนะครับ คิดว่าเราไม่เอาจริงนะครับ
เราใช้มาตั้งแต่รหัส ห้าสอง นะครับ
เราก็จะมีทานสคริปต์กิจกรรมออกให้ควบคู่กับทานสคริปต์ผลการเรียน
ให้ชมรมนะคะมาแถลงนโยบายค่ะ เหมือนกับองค์การนักศึกษาแล้วก็ สโมสรนักศึกษาเองค่ะ
นักศึกษาที่ยังไม่มาเลือกกี่คนคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยครับ
เลือกหรือไม่เลือกก็แล้วแต่ระบบก็จะคำนวณโดยอัตโนมัติในในการเขียนระบบไว้นะครับ